โอ้โอ้ เหมือนบันนี่เลยแต่ว่าตัวสูงน่ะ เฮ้ย เฮ้ยฉันก็ต้องตามอย่างเฮ้ยอยู่ไหนน่ะ อยู่ในถังขยะหรือเปล่าไม่มีไปไหนแล้ว เฮ้ยคลาดไปได้ยังไงกันน่ะนิดเดียวเอง หรือว่าเข้าไปในนี้ เอ๊ะ เย้ยโอ้ ให้ตายเถอะไม่มีชายเกิลอีกคนหล่นเนี่ย แอบ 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 ฉันก็ต้องเดินแบบระวังมากเลยนะทุกคนรู้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างน่ะถ้าไม่รู้ฉันก็จะบอกให้พอดีเห็นเขาบอกว่ามีฆาตกรต่อเนื่องกำลังออกมาอยู่ช่วงนี้น่ะฆาตกรต่อเนื่องฉะนั้นฉันก็ต้องแอบเดินอย่างระมัดระวังแอบแอบแอบอย่าให้ใครเห็นอย่าให้ใครเห็นต้องคอยเฝ้าจับตาดูดีๆนะนี่ก็เลยมาแอบอยู่หลังถังขยะเวลาเดินก็ต้องเดินแบบหลบซ่อนแบบนี้แต่ดูไปดูมาชายก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแหละที่ดูเหมือนเป็นฆาตกรนะดูมีพิรุธสุดๆเลยนะโอ้ใครกันที่มีพิรุธแบบนี้โอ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 ้ น้องชายก็ว่า ชายก็เดินปกติดีกว่าเดี๋ยวคุณตำรวจมาเห็นแล้วคิดว่าชายก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นซะเอง อ๋อนี่ทุกคนนี่ทุกคนฉันก็อยากบอกอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ชายเกิลหน่อยสิพอดีตอนนี้นะช่องของชายเกิลกับบันนี่นะกำลังจะก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscribe แล้วนะช่วยกดให้ถึงหน่อยสิกดกันนำกดกันนำเข้ามาเลยฉันก็รอดูอยู่ ถ้าก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อชายเกิลบันนี่เดือนละ1ตัวเพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆโดยการคอมเมนต์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด hashtag #MindandNat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
Mind&Nat
คิมิโนโตะคิโมคิมะเคคิมะคิโม คิโมคิโมคิมุคาคิโมคุคาโคโคโมคิโมคิมะเคคิมะคิโมโกโกคาโมอาตปะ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 
ฮัลโหลบันนี่
ก็ไม่อยากจะอวดเท่าไหร่หรอกว่ารถคันใหม่ของฉันเนี่ยมัน4จังหวะ12แรงม้า1แรงมือ
โอ้ว้าวเธอไปได้มาจากไหนไปถอยมาใหม่เหรอโอ้ยไปถอยมาจากที่ไหนเนี่ย
ไปดิฟโชว์ดิฟโชว์ดิฟ ก็ถอยมาจากโชว์รูมมานะไม่อยากจะคุยชายเกิล
ว้าวใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะ
ธรรมดาที่ไหนแล้วไม่เคยธรรมดาอยู่แล้วอยู่กับบันนี่นะ
โอ้ อ๋อนี่บันนี่
ว่า
เธอได้ข่าวเรื่องฆาตกรโรคจิตหรือเปล่าฆาตกรต่อเนื่องน่ะ
ไม่เคยได้ยินแฮะ
เอ๊ะฉันน่ะได้ยินมาเห็นเขาบอกว่าจะฆ่าอย่างต่อเนื่องเลยน่ะ
แล้วเขาฆ่ายังไงต่อเนื่องเหรอ
เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันน่ะ แฮ่
น่าคิดเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ฉันได้ข่าวมาว่าแบบได้แค่ keyword มานะว่าฆาตกรต่อเนื่องฉันก็จำมา
ไม่มีหรอกฆาตกรต่อเนื่องชายเกิลนี่มันเซาไซซิตี้นะจะไปมีได้ยังไงนี่ยิงรถเล่นเลย ไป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 
ฉันว่ามันจะพังก่อนนะรถใหม่ของเธอเนี่ย
ชายเกิลเธอน่ะไป ตามข่าวขวัญผวาไปหมดแล้วอย่าไปเชื่อให้มากนะ ไม่มีหรอกฆาตกรต่อเนื่องนะ
โอ้เธอระวังตัวดีๆละกันล่ะ เฮ้ย โอ้โอ้อย่าบอกนะบันนี่โดนฆาตกรต่อเนื่องหรือว่าฉันก็ว่าไม่น่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องน่าจะลดความดูจากการขี่แล้วเมื่อตะกี้ใช่ไหมใช่ไหมดูทรงแล้วใช่แน่นอนโอ้บันนี่คอหักโอ้ my god โอ้รถทับเอา บันนี่
มีคนควบคุมรถบันนี่ไป
ตอนนี้ชัยก็ว่าชัยก็จะต้องสืบหาว่าใครเป็นคนจัดการบันนี่ใครเป็นคนเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นแล้วชัยก็จะต้องสืบที่ไหนกันล่ะ สืบอุ๊บอันนั้น มันแอบเห็นใครสักคนกำลังเดินมา โอ้โอ้ เหมือนบันนี่เลยแต่ว่าตัวสูงน่ะ เฮ้ยฉันก็ต้องตามอย่างนี้ต้องตามเฮ้ยตามอย่าให้เขารู้ตัวเฮ้ยเขาไปในอุโมงค์แล้วเฮ้ยใครกันน่ะใครกัน เฮ้ย หยุดนะนี่คือชายเกิลหยุดนะนี่คือชายเกิลถ้าไม่หยุดชายเกิลจะล้อมไว้หมดเลยเอ๊ะ ไปไหนแล้ว เอา โอ้ เอ้ย โอ้ชายเกิลว่าชายเกิลเห็นผ่านกำแพงแล้วปีนตามต่อตามต่อ เฮ้ยอยู่ไหนน่ะ อยู่ในถังขยะหรือเปล่าไม่มีไปไหนแล้ว เฮ้ยคลาดไปได้ยังไงกันน่ะนิดเดียวเอง หรือว่าเข้าไปในนี้ เอ๊ะ เย้ยโอ้ ให้ตายเถอะไม่มี ชายเกิลอีกคนเหรอเนี่ยโอ้ไม่หรือว่านั่นเป็นฆาตกรต่อเนื่องโอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วมันกำลังเอาร่างของชายเกิลไปทำผิดไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนต่อไปงั้นแสดงว่าเมื่อกี้ที่เห็นเป็นบันนี่ก็ไม่ใช่บันนี่จริงๆนะสิมันเอาร่างบันนี่ไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องทำยังไงดีล่ะทำยังไงด
เฮ้ย ได้ยินเสียง
ี
ใครน่ะอยู่แถวนี้อาชาฟ้าฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อนี่มันฆาตกรต่อเนื่องบันนี่นี่
ไอ้ไหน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 ฆาตกรต่อเนื่องอยู่ไหน
เธอไงเธอไงเธอเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ชายเกิลใครกันน่ะที่เป็นคนจัดการเธอน่ะ โอ
ไหน้
ยนั่นไงฉันเห็นอยู่นั่นมันชายเกิลอีกคนฮะเอ๊ะงง
อะ เอ๊ะ
ให้ชายเกิล
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเย้
ว้า
ย
เฮ้ยต้องเฝ้าระวัง ก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ต้องเฝ้าระวัง
ต้องมีใครสักคนมาทำร้ายบันนี่ชายเกิลเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดและตอนนี้น่าสงสัยที่สุด
ใช่บันนี่ก็เป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดเช่นเดียวกัน
บันนี่ต้องเจอนะ
อย่าให้ชายเกิลเห็นนะถ้าชายเกิลเห็นเมื่อไหร่นะเป็นเรื่อง
ใช่ ถูกต้อง
อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นเด็ดขาด
ใช่ ให้ตายเถอะ ได้ยินเหมือนเสียงชายเกิลอยู่แถวนี้
ใช่เสียงบันนี่ก็อยู่แถว
เหมือนอยู่ใต้เท้าของบันนี่เองเลย
นั่นนะสินั่นนะสิ
กลิ่นก็ แล้วประตูเปิดเองอาจารย์พา
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงมันอยู่ใกล้มากฆาตกรบันนี่ที่แท้ฆาตกรต่อเนื่องที่ชายก็ตามหาก็คือบันนี่นี่เองน่ะ
นี่เหมือนได้ยินเสียงชายเกิลคุยที่แท้ฆาตกรที่บันนี่ตามหาก็คือชายเกิลนี่เองเอ้ยเจอแล้วเอาพระเจ้าชงชังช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 ง
เฮ้ย เย้ ย จัดการได้สักเถอะฆาตกรต่อเนื่องฉันก็จับได้แล
นี่นะนี่นะโอ้ ฆาตกรต่อเนื่อง จับ้ได้แน่นอนนี่มันฆาตกรว้า
ว นี่
แผลเป็นเต็มตัวเลย
โอ้โอ้
ล้างตัวแป๊บ
ฉันรู้สึกว่าเราไม่ควรใช้ความรุนแรงกันแบบนี้เลยน่ะ
ถูกต้องชายเกิลเธอเป็นคนเริ่มก่อนนะ
โอ้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบันนี่
ให้ตายเถอะ แล้วรอยพวกช้ำพวกนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
โอ้ เดี๋ยวรอแผลหายมันก็หายแหละ
เหรอมันต้องมีคุณหมอมาช่วยเราแน่เลยคุณหมอพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยโอ้นั่นคุณหมอปะเนี่ย
เอ้า เย้
เฮ้ย
ย
นี่มันฆาตกรต่อเนื่อง
โอ้ที่แท้เราถูกจับตาดูอยู่บันนี่เฮ้ย
โว้ วะ
โอ้โอ้ฉันเห็นวิธีการฆ่าของฆาตกรต่อเนื่องแล้ว เห็นเต็มสองตาเลยบันนี่ตอนนี้ร่างเธอกำลังจะไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนถัดไป
ไม่ได้นะมันจะทำให้ชื่อเสียงของบันนี่เสียหายทั้งๆที่บันนี่ก็ไม่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะเราต้องตามจับมัน ชายเกิลเราต้องรีบไปบอกคุณตำรวจก่อนที่เรื่องทุกอย่างจะแย่ลงไปมากกว่านี้นะ
ใช่เราต้องรีบไปบอกรีบไปแจ้งไว้ก่อนว่าเธอไม่ใช่ฆาตกรเฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันศพฉันนี่
ใช่นั่นศพเธอ
และนั่นฉันที่เดินได้
โอ้บันนี่มันกำลังเริ่มแผนการอีกแล้ว
ไอ้ส่วนนั้นคุณตำรวจ
บันนี่เราต้องไปถึงคุณตำรวจก่อนที่มันจะไปถึงคุณตำรวจ เอา
ต้องไปช่วยคุณตำรวจ
บันนี่เราต้องรีบไปที่ถึงก่อน
มันจะกระทำการอุกอาจนะชายเกิล
เฮ้ย
มันเข้าไปก่อการร้ายอยู่ข้างในโรงพัก
โอ้ไม
ช่วยด้วยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะต้องเข้าไปจัดการสองคนต้องเจ้าเข้าไปจัดการคนนั้นแล้ว
่
เฮ้ยชายเกิลเข้าไปจัดการคุณตำรวจคุณตำรวจแล้วเข้าไปดูซีข้างในน่ะ
ข้างในมีฆาตกรต่อเนื่องที่ตัวเหมือนบันนี่อยู่
ผู้ชายเกิล ตำรวจ ไม่ทำอะไรล่ะนู่นมันว้าย
เฮ้ย โยโย่ เอาอีกแล้ว
มันเข้าไปจัดการผู้กำกับแน่นอนเลย มันหนีไปแล้วฉันก็จัดการมันให้ได้มันจะนำความเสื่อมเสียมาสู่ตัวบันนี่นะ
ได้ฉันก็จัดการให้เองฉันก็ว่านี่ไงมันเปิดประตูทิ้งไว้มันเข้ามาในนี้นี่แน่ชายก็จะจับให้ได้คาหนังคาเขา นี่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 จับผู้ร้ายในสถานีตำรวจไปเลยโอ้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  โอ้โอ้ ไม่ได้ผลนะบันนี่ ตอนนี้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องชายเกิลคนถัดไปอีกแล้ว บันนี่เธอต้องช่วยกอบกู้ให้ฉันนะกอบกู้ชื่อเสียงฉันด้วย
เฮ้ยได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ เฮ้ยนั่นหญิงสาวหญิงลากหญิงสาวเฮ้ยทำไมมีหญิงสาวสองคนน่ะยกมือขึ้นนี่คือ คุณตำรวจ ขอให้คุณอยู่ในความสงบเดี๋ยวนี้ยิงยิงยิงว้า
โอ้ มันเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วนะ ไม่มีใครจับฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ได้เลยเพราะมันเป็นร่างก๊อปปี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน
ฆาตกรกำลังลอยนวล คุณตำรวจปล่อยบันนี่ไปเดี๋ยวนี้นะบันนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยบันนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยบันนี่ทาลิปอย่างเดียวอ๋อไม่ใช่บันนี่อยู่เฉยๆอย่างเดียวเลยช่วยด้วย
ชายเกิลก็ด้วยชายเกิลเป็นผู้เสียหายนะ
มันต้องเป็นแผนของตัวพวกนี้แน่เลยนะบันนี่กับฉันก็เป็นผู้เสียหายช่วยเราด้วยว้า
เยอะ
ก็มันเริ่มแผนการแหกคุกอีกแล้ว
โอ้ไม่แล้วมันใช้ร่างของชายเกิลไปด้วยนะเฮ้ยมันแหกคุกออกไปแล้ว